ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
ช่วงที่แล้วเราได้ฟังเรื่องราวของมัดแม่ค้ายอดนักสู้กันไปแล้ว ในช่วงนี้เธอจะสามารถร้องเพลงมัดใจคณะกรรมการได้หรือไม่ มาลุ้นไปพร้อมกันครับ
นี่นี่คือกิจการของครอบครัวถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นจากคุณพ่อคุณแม่ก่อน
ใช่ค่ะ
ไปเป็นลูกจ้างเขาเหรอ
แต่ก่อนก็คือเราจะทำขนมอย่างเดียวก็คือแซนด์วิชแซนด์วิชโบราณนะคะชิ้นห้าบาทแต่ก่อนก็คือทางบ้านอ่ะเป็นญาติกันเขาก็ทำพ่อหนูก็ไปเป็นลูกน้องก็คือแบบว่าเราเราก็ติดต่อลูกค้าเองแล้วก็รับรับของเขาไปขายก็ถือว่าเป็นลูกน้องเขา
อ๋อ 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 อ๋อ
แต่ด้วยความที่เราแบบอยากมีอยากมั่งมีเขาก็เลยให้เราอ่ะออกย้ายมาอยู่อีกจังหวัดหนึ่งเพื่อที่จะให้เรามาทำเองค่ะ
อ๋อ อ๋อ พอมาถึงเป็นกิจการของพ่อเรามีการแตก ผลิตภัณฑ์เยอะขึ้น
ใช่ค่ะก็ต้องดูลูกค้าด้วย
อืม
ว่าร้านค้าเขาต้องการอะไร
แล้วใช้วิธียังไงเราต้องไปดูดูร้านค้าก่อนดูตลาดในแถบนั้นก่อน
ใช่ค่ะอันดับแรกเราจะดูว่าอันไหนมันสามารถขายได้บ้างอาทิเช่นอ่ะถ้าพูดตรงๆก็จะมีพวกสังสรรค์ดื่มบ้างอย่างเงี้ยอ่ะก็เลยพลิกแพลงเป็นพวกอ่ะของพวกถั่วเพื่อที่จะ
อ๋อ อ่า
รับประทานได้
ง่ายๆห้าบาทปุ๊บ
ใช่ค่ะ ห้าบาทกินง่ายเพราะว่าบางทีอ่าลูกค้าทุนทรัพย์ไม่ถึงอย่างเงี้ยค่ะเขาก็สามารถซื้อของเราได้เพราะว่าเราขายแค่ห้าบาท
ห้าบาทกินง่าย อ่า เราบางทีบางผลิตภัณฑ์เราก็จิบหยิบจับมาย่อยใส่ถุงเราเองถูกต้องไหมอ๋ออ๋อบางทีมันเป็นแพ็คใหญ่เป็นปี๊บมาอย่างนี้เรามาย่อยได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อคุณแซงต้องทำมือกันเป็นระวิงเลยสิถูกต้องไหม
ใช่ค่ะมันต้องอาศัยความความอดทนค่ะ
อ๋อฮะแต่ก็เริ่มพยายามพัฒนาด้วยการมีลายที่เราผลิตเองบ้างอย่างข้าวเกรียบที่เข้าเราเต็มเต็ม
<laughs> ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> ก็สรรหานี้เยอะๆหน่อย
ค่ะ
ปัญหาคือคำสัญญาที่เราให้กับลูกค้าไว้
ใช่ค่ะถูกค่ะก็คือหนูก่อนที่เขาจะรับกระจากเราใช่ไหมคะ
อืม
เขาด้วยความที่เขาตัวตัวเลือกเขาเยอะ
อืม
เขาเลยว่าอ่าอย่างน้อยอ่ะเราก็ต้องรับผิดชอบให้ลูกค้าเพื่อที่เขาอ่ะจะเอากับเราเราเราก็บางทีก็ได้ผลเสียก็คือหนูอ่ะคุยกับลูกค้าว่าอ่าถ้าของหมดอายุของเสียหรือข้าวเกรียบเหนียวหรือว่าของเหม็นหืนที่ไม่สามารถรับประทานได้หนูอ่ะหนูจะเปลี่ยนให้ทุกชิ้นแต่ว่าหนูไปเปลี่ยนให้กับที่ที่หนูรับมาไม่ได้สักชิ้นเลย
อืม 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 อ๋อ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 
ก็คือจมทุนทุกอย่างบางทีแบบช่วงหนึ่งที่ขนมขายไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะมันก็
อืม
ของเปลี่ยนเยอะค่ะพี่แฟรงค์แบบว่าโหเพียบเลย
อืม คราวนี้คราวนี้เกี่ยวกับกำไรกับอะไรที่เราได้แค่
เจ็ดสิบสตางค์
มันมันมันคราวนี้มันย้อนทบกันกลับเข้ามา
ใช่ค่ะหนูหนูต้องจ่ายให้เขาครบทุกบาทที่หนูรับมาแต่ทีเนี้ยเราก็ต้องเปลี่ยนสิ่งที่เราซื้อจากเขามาก็ต้องให้ลูกค้า
อ่า อืม อืมอืมอืมวันนี้อยากได้เงินทุนไปทำอะไรคะ
วันนี้อยากได้เงินทุนด้วยความที่ บ้านทำข้าวเกรียบและทีเนี้ย เครื่องซีลที่บ้านมันพัง
รุ่นรุ่นล้าสุดเลยครับล้าสมัยสุดๆเลยครับผม
หนู
ทำเองทำเองครับเมื่อกี้
บางทีเส้นขาดบ้างพ่อก็ต้องเป็นคนซ่อมบางทีเครื่องไม่ตัดไฟแล้วก็ต้องให้เขาวิ่งวิ่งเข้าไปซ่อมในตัวจังหวัดค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็เสียเสียเวลาของเราไปอีกพวกหนูก็ต้องรอจนแบบนอนดึกจนถึงเช้าทั้งพ่อแม่น้อง
อืมอืม
สี่คนต้องแบบช่วยกันแบบขอบตาดำมากค่ะ
ความกดดันมากอะ
<laughs> หนูแบบขอบตาหนูสู้สู้ชีวิตมากทุกวันนี้หนูนอนดึกทุกวันหนูไม่ได้หยุดสักวันเลย
เออเออเพราะไอ้เครื่องซีลนี่มันช้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยากได้แบบฟืดปับ ฟืดปับ ฟืดปับอย่างนี้เลยนะเอาอย่างนี้เลยนะเออมันตัวเท่าไหร่เคยดูไหม
ใช่ค่ะ <laughs> หนูดู ประมาณสี่ห้าพันค่ะ
สี่ห้าพันนะอันนี้จะคล่องขึ้นเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พร้อมสู้ไหมจ๊ะ
สู้ค่ะ
สู้ค่ะ <laughs> เป็นไงพี่นุก
ครับ ก็ได้เห็น story ของพี่มัดเมื่อกี้แล้วนึกถึงตัวเอง
อ
เพราะย้อนกลับไปอ่ะครอบครัวนุกเปิดร้าน ขายของ
อ๋อ
แล้วก็รับของจากแบบพี่มัดนี่แหละแต่ก่อนแต่ก่อนมันจะมี
อืม
โดนัทด้วยใช่ไหมที่ที่ที่เป็นเป็น
อืม
มีโดนัท
อ่า
ใช่ค่ะ
มีลูกเต๋าอะไรเงี้ยแต่ก่อน
มีค่ะ
เพราะว่านุกแอบกินของแม่บ่อย
<laughs> ค่ะเพราะว่าของร้านขายของชำเขาจะขายไม่แพงขายห้าบาทค่ะ
<laughs> ก่อน อ่าใช่ครับชิ้นละห้าบาทอะไรเงี้ยพี่มัดอยู่ร้อยเอ็ดด้วยนุกอยู่ขอนแก่น
อ๋อค่ะ
เหมือนกับเราอยู่บ้านเดียวกัน
<laughs> ใช่แม่นแล้วค่ะ
ก็ เฮ้ยแม่นแล้วเล่าอ้อยต้อยพร้อม
<laughs>
เออ มือนี้ก็สู้ๆเด้อเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณน้องนุค่ะ
เฮ็ดได้เต็มที่สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับผม
ขอบคุณครับ เอาละพร้อมสู้ไหมจ๊ะ
สู้ค่ะ
บอกอะไรกับยาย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 นั่งยิ้มโอ้โหเหงือกแห้งเลยตอนนี้บอกอะไรกับยายหน่อยเร็ว
บอกเล่าเลย
บอกเราเนาะ
บอกเล่าหรือบอกเล่าเล่าเล่าโลด
พ่อแม่มื้อนี้มามาสู่เพื่อพ่อกับแม่เด้อที่เคยบอกว่าอยากให้ออกรายการดวลเพลงชิงทุนมัดมาเฮ็ดให้เด้อเป็นกำลังใจให้เด้อ
เอ๊
เอ้
ตาหักแห้งเลยเอ้ย
อ่าวันนี้ร้องเพลงให้คุณยายฟังพร้อมๆกับคนทั่วทั้งประเทศกับบทเพลง
สิให้เว้าอีหยังค่ะ
ชื่อเพลงชื่อเพลงให้เว่าชื่อเพลงมา
เพลงเพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไร
เพลง สิให้เว้าอีหยัง
อ๋อชื่อเพลง
<laughs>
ครับผม
ลองเป็นน้องดูสิหัวว่าบ่ออกเป็นจังใด ยังบ่ได้ทันเตรียมหัวใจเพื่อเอาไว้ฟังคำบอกลา ลองเป็นน้องดู สิหัวกลั้นบ่อยู่ดอกน้ำตา เมื่อได้หูโต เมื่อได้หูว่าอ้ายบ่อยากสิอยู่ข้างๆได้ยินอยู่ได้ยินทุกคำ ที่เจ้าพยายามขอโทษทุกอย่างแต่หัวใจ น้องกำลังพัง หมดความหวังบ่น่าต้องถามว่าเป็นหยังคือเงียบไป แล้วสิให้เว้าอีหยัง เว้
อิหยังเฮ็ดได้แค่เป็นผู้ฟังที่ดี ฮักอ้ายเพียงใดยังย้ำความจริงว่าตอนนี้แม่นอีหลีน้องบ่มีความหมายแล้วสิให้เว้าอีหยังเพื่ออีหยังเมื่อมันบ่เฮ็ดให้อ้ายเปลี่ยนใจ น้องเข้าใจพอแต่อ้ายนั้นคงบ่เข้าใจ แห่งเว้าน้องก็แห่งเจ็บหลายน้องเว้าบ่ได้ดอกอ้ายเอ๋ย คำที่อยากเว้า คือน้องสิขอให้เจ้าบ่ต้องไป แต่ก็ได้เว้า แค่ในใจน้องเฮ็ดอิหยังบ่ได้เลย บ่ได้โกรธไผ จังใดแล้วน้องต้องอยู่ให้คุ้นเคย บ่ต้องคิดมากบ่ว่าเลยบ่ต้องห่วงน้องบ่เป็นหยัง ได้ยินอยู่ได้ยินทุกคำ ที่เจ้าพยายามขอโทษทุกอย่างแต่หัวใจ น้องกำลังพัง หมดความหวัง บ่น่าต้องถามว่าเป็นหยังคือเงียบไป แล้วสิให้เว้าอีหยังเว้าอีหยังเฮ็ดได้แค่เป็นผู้ฟังที่ดี ฮักอ้ายเพียงใดยังย้ำความจริงว่าตอนนี้แม่นอีหลีน้องบ่มีความหมายแล้วสิให้เว้าอีหยังเพื่ออีหยังเมื่อมันบ่เฮ็ดให้อ้ายเปลี่ยนใจ น้องเข้าใจพอแต่อ้ายนั้นคงบ่เข้าใจ แห่งเว้าน้องก็แห่งเจ็บหลายน้องเว้าบ่ได้ดอกอ้ายเอ๋ย แล้วสิให้เว้าอีหยังเว้าอีหยังเฮ็ดได้แค่เป็นผู้ฟังที่ดี ฮักอ้ายเพียงใดยังย้ำความจริงว่าตอนนี้แม่นอีหลีน้องบ่มีความหมายแล้วสิให้เว้าอีหยังเพื่ออีหยังเมื่อมันบ่เฮ็ดให้อ้ายเปลี่ยนใจ น้องเข้าใจพอแต่อ้ายนั้นคงบ่เข้าใจ แห่งเว้าน้องก็แห่งเจ็บหลายน้องเว้าบ่ได้ดอกอ้ายเอ๋ย แห่งเว้าน้องก็แห่งเจ็บหลายน้องเว้าบ่ได้ดอกอ้ายเอ๋ย
มัดครับผม เฮ้ย เฮ้ย เป็นยังไง พี่นุ๊กเป็นยังไง
โอ้โห จัดเต็มมาก
เออ
พี่มัด <laughs> พลังทั้งพลังเสียงทั้งทั้งหางเสียงลูกคออะไรเงี้ยผมชอบมากเลย
<laughs>
<laughs> คนอีสานบ้านเขาสุดยอดเลยเนาะ
เออ
เสียที่อย่างแต่ละอย่างเลย
ขอบคุณค่ะ
ก็ นั่นแหละก็พี่ทำมาดีมากๆวันนี้ผม ชื่นชมชื่นชมมากๆเลยครับขอให้โชคเข้าข้างแล้วกัน
โอ้ยขอบคุณค่ะ
นะครับผมครับ
ขอบคุณครับเป็นไงพี่ไทยครับ
ขอบคุณ
สำหรับคุณมัดนะครับ ที่ชอบที่สุดคือเนื้อเสียงเสียงดีมาก และเป็นคนร้องเพลงเก่งด้วยนะร้องเพลงเป็นการสื่อสารดี
อืม
หนักเบาดีนะครับเพียงแต่ว่า แรกๆเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของสัดส่วนที่ มันไม่คมเท่าไหร่
ควรจะลดเอวลงหรือไงครับผมอ๋อขอโทษครับสัดส่วนการร้องนะ
สัดส่วนในเพลง
ขอโทษครับ
สัดส่วนในเพลงเพราะต้องยอมรับว่าเมโลดี้ท่อน
ขอโทษครับ
A เนี่ยยาก
อ๋อ
วลีที่สองมันจะ ไม่ค่อยคม นะครับสัดส่วนสำคัญ แต่พอผ่านมาหลังๆดี ชอบในชอบเนื้อเสียงที่มันสื่อสารดี นะครับเดี๋ยวลองตัดสินดูแล้วกันครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับเป็นไงครับพี่แอนครับ
คือแอนชอบตั้งแต่ตอนเขาพูดแล้วล่ะตอนพอเขาเดินออกมาแล้วพูดแล้วรู้สึกว่าเขามีความสดใสอะ
อืม อืม
ถึงแม้ว่าจะแบบงานหนักตรากตรำหรือว่ามีอุปสรรคในการที่เราต้องดำเนินชีวิตอยู่นะตอนนี้อะแต่แอนเขาเขายิ้มสู้ไปกับอุปสรรคกับปัญหาต่างๆอะไรเงี้ยแล้วเวลาทุกทุกทุกอันที่เขาแบบเล่าให้ให้เราให้เราฟังกันอย่างเงี้ยค่ะมัน มันเป็นโหมันเป็นขั้นตอนกว่ามันจะได้เงินมาเนี่ยมันโหมันยากมันยากเย็นจริงเลยอะแต่ที่ชอบมากๆเลยคือการเป็นความเป็นธรรมชาติของมัดนะคะมันส่งการพูดที่พูดเป็นธรรมชาติมันส่งผลถึงการร้องหนูด้วยอะมันร้องแล้วเรารู้สึกว่าเสียงเขาสะอาดดีแล้วก็เป็นธรรมชาติแล้วก็มีเสน่ห์นะอันนี้ที่สำคัญมากๆมันดูมี
ค่ะ
มันกระทบอะมันให้ให้ความรู้สึกอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นกำลังใจให้นะคะเก่งมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเชิญคุณสลาครับ
ฟังเรื่องเล่าแต่ละคนก็น่าเห็นใจนะครับ ที่น่าชื่นใจคือใจสู้ทุกคนเลย อย่างชีวิตของเจนกับเพื่อนก็สู้มาก และมาฟังเรื่องราวของมัดก็โอ้โหอันนี้สู้ทั้งครอบครัว แต่ครูก็ก็ชื่นใจที่เห็นหนูเบิกบานกับงานหนัก คือที่เล่ามาและภาพที่เราเห็นมันหนักมากเลย หนักและเหนื่อยกว่าจะได้คำว่าพัก กว่าจะได้ยินคำว่ากำไร กว่าจะได้รู้ว่าเหลือนี่มันมันแลกมากับความเหนื่อยและความมุ่งมั่นทั้งหมดเลย หนูทำถูกทุกอย่างไม่มีคำแนะนำลูกส่วนเรื่องร้องเพลงนี่ต้นทุนระดับเวียงนฤมลเลย
โอ้
จริงๆแบบก้านตองแบบเวียงแบบ ต่ายอรไทยคือมันมีเนื้อเสียงที่ภาษาเขาเรียกว่าเสียงขาย
อืม
อยู่ในแก้วเสียงของมัดเลย และหนูก็ทำถูกต้องทุกอย่างลูก จุดอ่อนมีเพียงหนูประหม่า ไม่สามารถ ประคองเสียงในบางช่วงได้ในรอบครึ่งแรก แต่พอใจหนูนิ่งครึ่งหลังมาดีเลย นะครับวันนี้วัดกันระหว่างคนเสียงดีต่อเสียงดีว่าหัวใจใครจะนิ่งกว่ากันครับรอพิสูจน์ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ถึงคราวของแชมป์หนึ่งสมัยต้องโต้กลับ วันนี้เจนนักร้องสาวจากอ่างทอง ที่ขอมาหาเงินทุนปิดหนี้การศึกษา จะสามารถป้องกันแชมป์ได้หรือไม่ เรามาใจช่วยเธอกันครับ
คราวที่แล้วพอครูสลาพูดถึงเรื่องวงแล้วก็การแบบเตรียมตัวของวงเนี่ยหนูน้ำตาไหลออกมาเลยมันเกิดอะไรขึ้น
คือมันมีช่วงโควิดอะค่ะ
อืม
มัน อ่าเรียนจบแล้วด้วย แล้วก็ บางคนเนี่ยเขาจุดหมายปลายทางเขามาเพื่อจะเป็นครูนะคะ เพื่อนก็บางคนก็ไปทำความตามความฝันของตัวเองคือว่าจะเป็นครู
อืม
บางคนก็กลับบ้านต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะ ทำให้มันแบบ ให้แยกย้ายกันไปรอบหนึ่งตอนช่วงโควิด แต่พอเสียงดนตรีมันเริ่มกลับมาเล่นได้
อืม
ก็กลับมารวมกันเป็นปลาตะเพียนอีกรอบหนึ่งค่ะ
ครบทั้งสมาชิกครบทุกคน
อ่ามีเปลี่ยนแปลงบ้างมีมือเบสแล้วก็คีย์บอร์ดค่ะ
อ๋อ ถ้าใครอยาก สัมผัสถึง การแสดงสดของวงนี้อยากสัมผัส หัวใจของวงนี้จ้างงานได้ที่ไหนติดต่อได้ที่เบอร์อะไร
ค่ะ ถ้าจ้างงานนะคะ ติดต่อได้ทางเพจวงปลาตะเพียนนะคะ หรือว่าเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม สาม ค่ะ
เออติดต่อกันได้นะวงปลาตะเพียนนะครับผมรับงานทั่วประเทศ
ค่ะ
แล้วแต่ความกรุณาของเจ้าภาพอ่าวันนี้ฐานะแชมป์เราต้องสู้นะเขามาดีเหมือนกันนะ
ค่ะ
หนึ่งบทเพลงเพื่อตอบโต้ฮะนั่นคือเพลง
คอยทางที่นางรองค่ะ
อ่า
ใจผู้สาวอำเภอนางรอง ถูกความหม่นหมองครอบครองมานานแรมปี ผู้บ่าวอุบล คนไกลอายบ่ใหญ่ดี ถนนหมายเลขสองสี่บ่มีรถอายผ่านมา รอยความหวังยังฟัง ใจอยู่ ร้านข้าวขาหมู ข้างทางเคยนั่งมองตา เข้ากรุงทุกครั้งเคยค้างนั่งรองทุกคราเกือบปีแล้วอายบ่มานั่งกอดสัญญาเหงาใจ เป็นจังใด หรืออายมีใครครอบครองน้องเป็นนางรองเหมือนชื่ออำเภอหรืออาย รถข้าวขาหมู คงสู้หมูยอบ่ได้ ถูกสาวอุบลยืดใจ หรืออายจึงได้ใจดำ วอนมนคลังเส้นทางสองสี่ดึงอายคนดีหวนคืนมาทวนความจำผู้บ่าวอุบล คนไกลอายอย่าใจดำผู้บ่สาวบุรีรัมย์คอยทางอายอยู่นางรอ เป็นจังใด หรืออายมีใครครอบครองน้องเป็นนางรองเหมือนชื่ออำเภอหรืออาย รถข้าวขาหมู คงสู้หมูยอบ่ได้ ถูกสาวอุบลยืดใจ หรืออายจึงได้ใจดำ วอนมนคลังเส้นทางสองสี่ ดึงอายคนดีหวนคืนมาทวนความจำผู้บ่าวอุบล คนไกลอายอย่าใจดำผู้บ่สาวบุรีรัมย์คอยทางอายอยู่นางรองผู้บ่สาวบุรีรัมย์คอยทางอายอยู่นางรอง ขอบคุณค่ะ
มาครับผมเห็นยังไงบ้างครับพี่นุก
โอ้โหแชมป์คือแชมป์จริงๆฮะ
เออ
คือมา มามารอบนี้คือเต็มมากกว่าเดิมด้วย
อืม
แล้วเสียงทั้งพลังเสียงทั้งแก้วเสียงที่แบบที่ใส แล้วก็เสียงก็ยังคงหวานอยู่ แบบ ครั้งนี้บอกเลยว่ามาเป๊ะมากกว่าเดิมอีกเป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ไทยครับเชิญครับ
เอ่อยังมีดีที่เสียงอยู่นะครับ จริงๆเป็นคนที่ร้องเพลงดีแต่อาจจะ ไม่ละเอียดเพลงนี้มันดูรีบยังไงก็ไม่รู้
อืม
ยกตัวอย่างเลยนะเราลองร้อง ตรงรถข้าวขาหมูสิ
รถเข้าขาหมู
เนี่ย รถข้าวขาหมู มันไม่สนอมันดูรีบรถข้าวขาหมู นี่ก็ได้รู้เปลี่ยนทีนี้เราเป็นตะเตาตะเปาเปาเตา เปาเตาตะเตาเป็นโน้ตปาจุดหมดเลย
อืมอืมอืม
มันก็เลยดูแบบ อย่างเงี้ยเกือบทั้งเพลงเลยเพลงมันก็เลยดูไม่โยนไม่หนึบกับมัน มันดูจะกระโจนไปอย่างเดียวเลย นะครับแล้ว คอยทางอ้ายหิวนางรอ ตรงหลังเราก็เล่นได้ อย่างอื่นเราทำได้หมด เพียงแต่ค่าตัวโน้ตหรือเขาเรียกกรุ๊ปมันน่ะไอสัดส่วนมันน่ะไม่ถูกแค่นั้นเองไม่งั้นไปได้อีกเยอะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญครับพี่แอน
จริงๆเจนเป็นคนเสียงดีนะคะเสียงเพราะแล้วก็กังวานนะลูกคือคือเป็นเสียงที่น่าฟังอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดสำหรับแอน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 มองภาพรวมตรงนี้แอนมองว่าอาจจะหนูยืนนิ่งไปนิดนึงลูก
อืม
มันมันยืนตรงไปอ่ะ มันตรงนิ่งไปเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยมีความรู้สึกแบบถ้ามันร้องมันมีขยับตัวบ้างเนอะไม่ต้องไม่ต้องเยอะมากขนาดพี่ไทยก็ได้แต่ว่า <laughs> มันจะช่วย
จุดจุดแวะจุดแวะหาจุดแวะไม่มีอะไร
ฮะ ฮะ ไม่มีอะไรหาจุด
อ๋ออ๋อ
เออหาจุดแวะเฉย
แวะ
นึกว่าอะไรอีกแล้วเหรอ
ไม่คิดถึงกันไม่ค่อยได้เจอกันเออนานๆทีแค่นี้สำหรับแอนแอนมองว่าถ้ามันมันนิ่งไปนิดนึงมันก็เลยจากที่ตรงนี้มันมันก็เลยใช้แต่แรงเสียงอย่างเดียวถ้าหนูใช้
เออ
ใช้แรงกายด้วยอะลูกมันก็จะช่วยทำให้มันน่าน่าดูน่าน่าชมมากกว่านี้มันกลมกลมกลืนกันไปแค่นี้เองค่ะ
อืม ขอบคุณครับ เชิญคุณสลาครับ
น้องเจนกับคอยทางที่นางรองนะลูกข้อดีก็คือชนะเจนในวันก่อน วันนี้ออกเสียงดี พลังดีและมีชีวิตมากขึ้น นะครับ มันมันฟังแล้วมันมันสะกดคนฟังได้ลูกทำให้ทุกคนเฮ้ย
อืม
นี่นี่คือสิ่งที่ทำได้ดีนะครับเพราะพื้นฐานอย่างอื่นหนูมีอยู่แล้ว ส่วนจุดอ่อน ครูมองว่ามันยังคุมเสียงสั่น ไม่ค่อยนิ่งและมันมีอาการสั่นอยู่เกือบทุกเกือบทุกบรรทัดลูกเพลงลูกทุ่งสี่ท่อนแบบนี้เนี่ย มันมันจำเป็นมากที่คนร้องจะต้องมีลูกเอื้อนลูกคอเข้ามาช่วยเพื่อเป็นองค์ประกอบในการเล่าอารมณ์ ถ้าหากว่าเราร้องเอาถูกอย่างเดียวเอาแม่นอย่างเดียวเนี่ยมันจะได้คำว่าถูก แต่ว่ามันไม่ได้อารมณ์ ซึ่งเจนก็ไม่ได้เป็นทั้งหมดลูกบางบางช่วงก็มี แต่ว่าบางทีก็ไม่ แต่จุดอ่อนเจนรู้ไหมครูแอบสังเกตหนูเพลงหนึ่งและมาเพลงสองเนี่ย ครูมีความรู้สึกว่าหนูมีอะไรคิดเยอะมากเลยในระหว่างที่หนูร้องเพลง มันเหมือนหนูสู้กับสมาธิบางอย่าง หนูหนูหนูมีอะไรว้าวุ่นในในตรงนี้มากลูกไม่รู้จริงหรือเปล่านะแต่ครูรู้สึกอย่างนั้นลูก ถ้าหนูนิ่งกับมันแล้วหนูจะเล่าอารมณ์หรือทำ เทคนิคบางอย่างได้ละเอียดมากกว่านี้ลองปรับปรุงดูนะครับให้กำลังใจครับ
ขอบคุณครับ ถ้าถ้าพร้อมแล้วขอเชิญกรรมการตัดสินใจครับ โอ้โหนี่แชมป์ใหม่อีกแล้วจ้าแชมป์หนึ่งสมัยของเราฮะเจนจากอ่างทอง วันนี้ตั้งรับการมาเยือนของมัดจากร้อยเอ็ดฮะ วันนี้งานดีทั้งคู่ อยู่ที่ว่ากรรมการจะเลือกแบบไหนฮะ ลุ้นไปพร้อมๆกันครับ สองคะแนนเพื่อตำแหน่งแชมป์คะแนนแรกจากพี่แอนครับ วันนี้คนเสียงดีสองคนมาเจอกันบนเวทีแห่งนี้ฮะและจะมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่ได้ตำแหน่งแชมป์ไปครอบครอง และผู้ออกนำไปก่อน พี่แอนซีเรียม มอบคะแนน ให้แก่ มัดครับผ
ขอบคุณค่ะ
ม ผู้ท้าดวลออกนำไปก่อนฮะคะแนนต่อไปขอดูจากครูสลาครับ ตอนนี้ครูท้าดวลออกนำไปก่อนฮะมัดจากร้อยเอ็ด และถ้าชื่อต่อไปเป็นชื่อของเธอเธอคือแชมป์คนใหม่ทันทีฮะ ถ้าเป็นชื่อของเจนแล้วก็เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งฮะ วันนี้ต้องดูคะแนนสุดท้ายจากพี่ไทยธนาวุฒิ และครูสลาคุณวุฒิ มอบคะแนน ให้แก่ มัดกับผมแชมป์ใหม่จ้า
ขอบคุณค่ะ
เอ้ย
โอ้ยเก่งมากแล้วหนูเก่งมากแล้ว
โอ้ย ผมดีใจจังเลยอะ หลังจากโควิดผ่านไปภาพนี้มันกลับมาอีกครั้งอะ การที่คู่แข่งกันสวมกอดกันเพื่อแสดงความยินดีซึ่งกันและกันปรบมือทั้งคู่ด้วยฮะโอ้โห โอ้ยมีความสุขจังเลย เป็นไงขอดูคะแนนจาก พี่ไทยด้วยครับขอดูหน่อยเอ
ลืมซะแล้ว
อ ลืมซะแล้ว
แป๊บเดียวลืมเลย
โอ้ยมันหันไปไม่เจอ อ้าวมาเช่นเดียวกันจ้า
ขอบคุณค่ะ
โอ้เป็นไงบ้างครับคุณสลาครับแบบนี้ครับ
เป็นคู่ที่ลงตัวมากนะ ต้นทุนดีทั้งคู่เสียงเจนก็เป็นเสียงเพราะแบบ ลูกทุ่งภาคกลางอะลูก ส่วนมากก็เป็นสาวอีสานเลยและก็ดีทั้งคู่ และที่สำคัญก็นั้นก็คือสิ่งที่ทำได้ก็คล้ายๆกันคือร้องเพราะ และจุดเสียก็คล้ายๆกันคือ ประหม่าและสั่น วันนี้จุดตัดสินก็เลยว่าใครเสียหายน้อยกว่าเป็นผู้ชนะ ซึ่งน่าจะเห็นตรงกันว่ามัดเสียหายน้อยกว่า ก็เท่านั้นเองนะลูก ก็หวังว่าเจนจะได้เอาประสบการณ์จากตรงนี้ไปต่อยอดให้กับตัวเองนะครับทำให้มันนิ่งกว่านี้ <laughs> กล้ากว่านี้ และมีความสุขในการร้องเพลงมากกว่านี้ ครูเชื่อว่าเจนทำได้ครับ ให้กำลังใจครับ
และเจนนะฮะจบการแข่งขันด้วยตำแหน่งแชมป์หนึ่งสมัยรับเงินทุนจากเงินชโยสินเชื่อจำนำทะเบียนกลับบ้าน หนึ่งหมื่น บาท ขอบคุณค่ะ ไปไปไหนอะไปไหนอะ ยังไม่ถึงเวลาไปของเธออ๋ออยากอยากจะโยกแล้วใช่ไหม ถึงเวลาลุ้นนะกับแชมป์คนใหม่กับวงล้อเงินทุน
เงินทุนในวงล้อสนับสนุนโดยเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียน
เงินทุนในวงล้อจะเริ่มต้นที่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทสำหรับแชมป์สมัยที่ หนึ่งถึงเก้า แต่ถ้ารักษาแชมป์ได้ถึง สิบ สมัย จะมีช่องเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทเพิ่มเข้ามาให้ได้ลุ้นกัน แต่ถ้าเป็นแชมป์ถึงสมัยที่ ยี่สิบ นอกจากจะได้เงินทุนสะสมไปในแต่ละรอบแล้ว จะได้รับแจ็คพอตเงินรางวัลที่สะสมคูณสอง และพิเศษไปกว่านั้น แชมป์ ยี่สิบ สมัยยังสามารถแข่งขันเพื่อรักษาแชมป์ต่อไปได้ นั่นหมายถึงมีสิทธิ์รับเงินทุนสะสมได้อีกไม่อั้น
จาก ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น แชมป์ใหม่ไปเท่าไหร่ดี เชิญจ้า
ห้าหมื่น
นี่จับมาแล้วโยกเลย
ห้าหมื่นห้าหมื่น
เอออ่า อ่าเฮ้ยเขามีดีนะของตัวเองนะ แชมป์บัลลังก์แชมป์เปลี่ยนมืออีกแล้วฮะ และตอนนี้ที่อยู่ตรงนี้คือมัดฮะแชมป์ใหม่ของเรา สาวร้อยเอ็ดฮะ ดี จังหวะดีเอ้ยสองหมื่นมีหยุดสองหมื่นหยุดหมื่นเดียวหยุดโอ้ เฮ้ย ถอนวงล้อด้วยเว้ยเฮ้ย เป็นแชมป์สมัยแรกฮะสะสมเงินทุนจากเงินชัยโยไปก่อนเลย ห้าพัน บาทร้อนตังก็ยังชัยโย วันนี้ขอบคุณความสนุกจากศิลปินรับเชิญคนพิเศษของเราฮะนุกธนดลคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับขัอบคุณครับ
บ ขอบคุณกรรมการทั้งสามท่านนะพี่ไทยธนาบุตรพี่แอนสิเรียมและครูสลาคุณวุฒิคร
ขอบคุณครับขั
ขอบคุณค่
บ
อบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ติดตามการเดินทางของแชมป์และนักสู้ทุกคนบนเวทีนี้ได้ หก วันต่อสัปดาห์ครับ วันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา หกโมงเย็นทางช่องวันสามสิบเป็นกระดวลเพลงชิงทุ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
น
แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ Oh yeah.